สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ลงทุนอะไรดี วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้น Big Cap ตัวหนึ่งที่หลายคนติดอยู่ หุ้นที่หลายคนเคยคิดว่าแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้ราคาดิ่งหนัก นั่นคือ AOT หรือท่าอากาศยานไทย หุ้นตัวนี้กำลังร่วงแรง แล้วคำถามคือ นี่คือโอกาสหรือวิกฤต ผมจะพาคุณไปดูทุกมุมที่คุณควรรู้ก่อนจะตัดสินใจลงทุน AOT คือใคร ทำอะไร AOT หรือบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เป็นรัฐวิสาหกิจที่บริหารจัดการสนามบินหลักของประเทศไทยทั้งหมด หก แห่ง ได้แก่ สุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ หาดใหญ่ ภูเก็ต และแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ซึ่งล้วนแต่เป็นสนามบินที่มีบทบาทสำคัญในการรองรับการเดินทาง และการท่องเที่ยวของประเทศไทย รายได้ของ AOT มาจากสองส่วนหลักคือ รายได้จากกิจกรรมด้านการบิน เช่น ค่าบริการผู้โดยสาร ค่าขึ้นลงเครื่องบิน ค่าจอดอากาศยาน และค่าบริการภาคพื้นอื่น ๆ รายได้จากกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการบิน เช่น รายได้จากร้านค้าปลอดภาษี หรือดิวตี้ฟรี ค่าเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ ท่าจอดรถ และกิจกรรมโลจิสติก ที่สำคัญคือ AOT มีลักษณะการดำเนินธุรกิจแบบผูกขาดโดยธรรมชาติ เพราะไม่มีคู่แข่งที่สามารถเทียบชั้น ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐาน และเครือข่ายสนามบินระดับชาติได้ ทำไมราคาหุ้นถึงร่วง ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หุ้น AOT ถูกเทขายอย่างต่อเนื่องด้วยหลายปัจจัยที่ซ้อนทับกัน ได้แก่ จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนยังกลับมาไม่เต็มศักยภาพ แม้จะมีการเปิดประเทศ ส่งผลให้รายได้จากค่าธรรมเนียมผู้โดยสาร และรายได้เชิงพาณิชย์ยังไม่ฟื้นเต็มที่ ปัญหาทางการเมืองในประเทศทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจในนโยบายระยะยาว รวมถึงความไม่แน่นอนของนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยว และการลงทุนของภาครัฐ ข้อพิพาทกับคู่สัญญาหลักอย่าง King Power เกี่ยวกับสัมปทานดิวตี้ฟรีซึ่งสร้างความไม่แน่นอนด้านกระแสเงินสด และรายได้ของบริษัทในระยะสั้นถึงกลาง ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด แม้กำไรจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบปีต่อปี แต่ยังห่างไกลจากระดับก่อนโควิด และที่สำคัญคือกำไรส่วนหนึ่งยังไม่รับรู้เงินสดจริง เพราะมีลูกหนี้การค้าจากสัมปทานที่ยังไม่ชำระ ความกังวลเกี่ยวกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวของ AOT ซึ่งมีมูลค่ารวมหลายแสนล้านบาท ทำให้ตลาดกังวลเรื่องภาระหนี้และการใช้เงินทุนในอนาคต งบการเงินล่าสุด AOT รายงานรายได้รวมประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ในช่วงครึ่งปีแรกของงบปีงบประมาณ รายได้จากกิจกรรมการบินเพิ่มขึ้น ตามปริมาณผู้โดยสารและเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น แต่รายได้จากกิจกรรมเชิงพาณิชย์กลับโตช้ากว่าที่ควร กำไรสุทธินับหมื่นล้านบาท ดูเหมือนเป็นตัวเลขที่ดี แต่เมื่อพิจารณาว่าบริษัทเคยทำกำไรระดับหมื่นล้านต่อไตรมาสก่อนโควิด จึงถือว่ายังไม่กลับสู่ภาวะปกติ และที่สำคัญคือกำไรส่วนหนึ่งยังไม่รับรู้เงินสดจริง เพราะมีลูกหนี้การค้าจากสัมปทานที่ยังไม่ชำระ ปัจจัยเทคนิค แนวรับ แนวต้าน AOT หลุดแนวรับสำคัญที่ สามสิบ บาท และแนวโน้มกราฟรายสัปดาห์ยังอยู่ในเทรนด์ขาลง MACD และ RSI ยังไม่ให้สัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจน นักลงทุนระยะสั้นจึงต้องระมัดระวังกับการไล่ซื้อ เพราะยังไม่มีสัญญาณกลับตัวที่มั่นคง นักวิเคราะห์ว่าไง นักวิเคราะห์แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกมองบวกในระยะยาว เชื่อว่าการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยว และแผนขยายสนามบินจะทำให้ AOT กลับมาเติบโตได้อีกครั้ง กลุ่มที่ สอง มองว่าในระยะสั้นมีปัจจัยลบมากเกินไป เช่น การยืดหนี้ให้ King Power ความไม่แน่นอนของรายได้ และความเสี่ยงเชิงนโยบาย ราคาพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ให้มีตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ บาท แล้วแต่มุมมองความเสี่ยงของแต่ละราย โอกาสในอนาคต การฟื้นตัวของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากจีน อินเดีย และประเทศในตะวันออกกลาง การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เช่น อาคาร แซด วัน สนามบินสุวรรณภูมิ และการขยายดอนเมือง การบริหารสนามบินภูมิภาคเพิ่มเติมจากกรมท่าอากาศยาน เช่น กระบี่ อุดรธานี เป็นต้น การพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ เช่น Airport City ศูนย์โลจิสติก เอ็ม อาร์ โอ หรือซ่อมบำรุงเครื่องบิน ความเสี่ยงที่ต้องจับตา ความล่าช้าในโครงการลงทุนขนาดใหญ่ ปัญหาสัมปทานและคู่ค้ารายใหญ่ที่ยังไม่คลี่คลาย ภาวะเศรษฐกิจโลก และภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจกระทบความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยว ต้นทุนพนักงานและพลังงานที่สูงขึ้น ซึ่งกระทบกำไรสุทธิ กลยุทธ์สำหรับมือใหม่ ถ้าไม่แน่ใจ รอดูผลประกอบการในอนาคตให้ชัดเจนก่อน ถ้าสนใจจริง ทยอยลงทุนระยะยาว แบบถัวเฉลี่ยต้นทุน อย่าหวังรวยเร็วจาก AOT เพราะเป็นหุ้นพื้นฐานระยะยาว ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้น สรุปจบและ Disclaimer หุ้น AOT คือหุ้นผูกขาดเชิงโครงสร้างที่มีโอกาสฟื้นตัวเมื่อการท่องเที่ยวกลับมาเต็มรูปแบบ แต่ในระยะสั้นยังมีความเสี่ยงเชิงระบบ และความไม่แน่นอนทางการเมือง คุณต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองก่อนจะลงทุน ช่องลงทุนอะไรดี ไม่ใช่คำแนะนำด้านการลงทุน การนำเสนอทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านข้อมูลเท่านั้น ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และตัดสินใจด้วยตนเองตามความเหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ